คุณรู้ไหมคะ ว่าเมื่อกี้ตอนที่เข้าซีนสุดท้ายด้วยกันเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่บทในละคร แต่ฉันรู้สึกได้นะคะ ว่าดาวอยากจะพูดแบบนั้นกับฉันจริงๆ
เธอควรจะดีใจไม่ใช่หรอ ที่ฉันกำลังจะตาย
ฉันไม่ได้ดีใจ แล้วฉันก็ไม่ได้อยากให้เธอตายด้วยนะเข็ม ไม่ว่าฉันหรือเธอเนี่ยไม่มีใครสมควรจะตายนะ
มันสายไปแล้ว ฉันเลือกเดินทางนี้เอง บทสุดท้ายของคนที่ทำร้ายคนอื่น มันคือการไม่เหลืออะไรเลยเหมือนกัน
คนเรามันเปลี่ยนความคิดกันไม่ได้ง่ายๆหรอกนะครับคุณพัด แต่อย่างน้อย ผมก็ดีใจ ที่คุณมองคุณดาวในมุมดีขึ้น
ทำไมล่ะคะ
ก็ตอนนี้คุณกลับมาเป็นตัวของตัวเองแล้ว ผมก็ไม่ต้องห่วง ว่าคุณจะเปลี่ยนไปอีก
ก็มีแต่คุณเนี่ยแหละค่ะที่ให้โอกาสฉัน แต่ถ้าเป็นไปได้ ฉันก็อยากให้ผู้ให้โอกาสฉันแบบนี้บ้าง เพราะนอกจากคุณ ก็มีแค่ผู้เนี่ยแหละค่ะ ที่ฉันอยากให้เข้าใจฉันมากที่สุด
ไว้ถ้ามีโอกาส จะคุยกับผู้ให้อีกทางนะ
ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้เธอเริ่มเข้าใจคุณพัดหรือยังล่ะ
ใจคนเนี่ยยากแท้หยั่งถึง
แต่คุณพัดเขาแคร์เธอมากเลยนะ เธอก็ได้ยินแล้วนี่
คุณพัดเขาอาจจะพูดกับคุณธามไปอย่างนั้นก็ได้
ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้อยากโกรธหรือเกลียดคุณพัดเขาหรอก ลองนึกถึงเรื่องดีๆที่คุณพัดเขาทำไว้ มันไม่ดีกว่าหรือไง เลิกโกรธคุณพัดเขาได้แล้วเข้าใจไหม
ฉันเจ็บนะ
วันนี้ฉันจะขอแค่เพื่อนที่เคยเป็นฉัน ช่อง 7HD TV เพื่อคุณ